ลมพัดตึง ตึง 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 ตึงกัมพู
เย่
Metal Slug Double X.
Metal Slug X X <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับผม แล้วก็ Metal Slug X X <laughs> อีกหน่อยเดี๋ยวแม่งก็มี Triple X นะครับ โอ้ช่างมันเถอะนะครับ ก็เล่นไปแล้วแหละนะครับเกมนี้แต่ เล่นไม่จบด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสาวด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจมา cast ใหม่นะครับผม ก็จะใช้ฟีโอนะครับ คราวที่แล้วใช้บักคาร์กนะครับ เอาให้กดผิดเดียว no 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 เออ บักคาร์กมันจะมีสองชีวิตนะครับผม มันตายปุ๊บมันก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่ฟิโอนี่นะครับ มาพร้อมกับ Heavy Machine กันเลยทีเดียว แต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับผม เอ้ย มอกโมเดลพูด ขมองแมงมานี่ ปิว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  thank you นี่ Rocket Launcher แล้วก็อัดรัวๆไปนะครับ มึงอะไรนักหนา รัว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 เอ้ย มอก โอ้แม่งตายรัวๆเลยเว้ยแบบนี้ อืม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 นี่นี่ระเบิด อ่าเอาไปแดกซะนะครับ Counter Strike เลยทีเดียว เย่ อะไร แกะให้อะไร Iron Nuser อืมอืมพัง อันนี้อะไร Thunder Cloud <laughs> ไม่ใช่ละ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ้ย เกือบมอก เอาทำไมมาเป็น Heavy Machine อ่ะ อ้าหมอก โมเตดู โมเตดูปืนนะครับ เอาลงมา เยอะไปไหนเนี่ยพวกมึงเนี่ย ตรุยตุตุตรุยตรุยตรุย ไปยัง ไม่มีตะแก่ เอื้อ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  ไม่กลัวนะครับ Heavy Machine เอารถถังแจม แค้นงวดที่แล้วไม่เจอหรือไงวะจำไม่ได้นะครับผม เปียง <laughs> ปืนใหญ่ทีเดียวนะครับ อยู่คนพวกนี้แม่งก็เหยียบเอาซะเลย เงินมึงจะเยอะไปไหน เอาทำไมเก็บเลเซอร์ได้ Heavy Machine กันวะ โอเค น่าจะเป็น Balls of Steel นะครับ <laughs> โอ้นี่ไง จิ้ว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  ไหน มา โอ้โห ปืน ปืน แล้วมึงเอามีดมาฟันรถถังเนี่ยนะ เสียพังไปสามโบกี้แล้ว ไอ้นี่แม่งไม่พังว่ะ เฮ้ยเอ้ย เอาทำไมเจ็บวะ จิ้ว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 เอ้ยโอ้มอกมอกถอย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  เอาจิ้ว อะไรอีก มันมาอีกแล้วมาแบบนี้อีกแล้ว โอ้ rocket launcher ไม่เป็นไรนะครับเราจะไม่ให้รถถังเราพัง ตีดิว นี่ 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 เอ้ยมอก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  เยี่ยม มันที่ดีอยู่แถวไหนวะ อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว ถอยถอยถอยผมไม่ให้รถถังพังนะครับ ไม่ยอมนะครับ เยี่ยม แจมเป็ดตัวประกันสามตัวรถถังไม่พังนะครับก็คงทำได้แค่ด่านแรกนะครับ <laughs> ด่านต่อไปแม่ง ยังไงก็ตายนะครับผม นี่ วิ่ง โอเค
Mission complete.
Mission complete โอเคครับด่านต่อไปกันเลย ตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึก อ้าวมี cutscene ด้วย อีกแล้วนะครับบักนี่ <laughs> บักนี่แม่งตามมาทุกภาคเลยนะครับบักเกนนาเล่าอ้าว ไปพัวพันอะไรกับ เรื่องลี้ลับอีกหรือเปล่าไม่ใช่ นะครับ รู้สึกจะเป็นทหารลูกน้องจากอนาคตของเขานั่นเอง หัวเราะกระยิมโอเค mission two start โอ้ฮอลิคอปตุกฮอลิคอปตุกน้อย ภาคนี้นะครับก็สามารถเก็บปืนไว้ได้นะครับสองปืนสามปืน ก็ เป็นประโยชน์กับผมนะครับผมแล้วก็ผมกลับมาใช้จอยแล้ว มันทำให้การเปลี่ยนปืนของผมง่ายเอ้ย <laughs> ง่ายดายขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับ เยี่ยม มาเก็บเหรียญทำไมเนี่ยไม่ได้อัพเพิ่มซะหน่อย ดึงดังดึงดังดึงดัง shotgun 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 เปียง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  ยิงทีขี้กระจายนะ <laughs> ผม shotgun บึมเอ้า แปลกแฮะทำไม มันเปลี่ยนได้ปุ่มเดียวแล้วเนี่ยปืนเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ก็กดรัวๆเอาละกันนะครับผม บึม thank you super grenade ไม่ไม่เสียดายปืนนะครับ เพราะว่าถ้าเสียดายเดี๋ยวแม่งตาย <laughs> มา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  เดี๋ยวสามลูก เริ่มเริ่มรู้สึกเสียดายแล้วล่ะ Thank you Rocket Lancer โอ้อีกแล้วไอ้ตัวนี้ สังเกตข้างล่างดีๆนะครับผม เอ้ย มึงพุ่งมาไกลจังวะ ไอ้ตุ่นอวกาศนี่ว่า เอ้ย ติดอีกแล้ว เอ้ย มอก เฮ้ย ไม่มอก ขึ้นสิเออโถทำไมไม่มอกวะตะกี้ ชัวร์ เอ้ย โดน อาร์ พี จี ตายเลย ปิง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 โอ้ลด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  Heavy Machine Gun สัตว์ยาว โอเค ตรุ้งตรุ้งตรุ้ง ไอ้มึงยิง อาร์ พี จี ด้วยวะเนี่ย โอ้ปืนครก มองไม่ทัน ตายเบย อืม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 มา โอ้วิชี่ใหม่ เท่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  โอ้ <laughs> เฮ้ยโดนโอ้โหอันข้างหน้าเอ้ย <laughs> โดนนิดเดียวก็พ้นนะครับผม เออโอ้ยโดนจนได้ โอ้ยหมอกแบบนี้หมอก วิชี่ใหม่ของเราแม่งไม่ทนทานเอาซะเลย เรียบร้อย ปิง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 แล้วมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โห บางทีก็เยอะไปนะ แม่งไหนจะฮอจะ อาร์ พี จี พวกมึงเยอะไปไหม อือ ปิงปิง เดินหน้าอย่างเดียวนะครับไม่สวนฟ้าสวนหมอกสวนพระอินทร์พระพรหมเทวดาหน้าไหนมันเอ๊ะแกสวนมึงนี่แหละ เงียวได้อะไรก็ไม่รู้ อ้าวบอลบอลซอฟสตีลแล้วนะครับเว้ยตกใจหมด เอ้ยเอา กำแกอย่าเพิ่งไปเออ โอ้ยขิงหัก กบนะครับผม เอายิงหัวมันไม่ได้ เอ้ยเกือบ Heavy Machine Gun อีกแล้ว โอเคซัดยาวๆ ปิ้ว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  โอ้โหโหเอาวิสัยนี่โดนพวกเดียวกันตายด้วยเหรอวะ ไม่กอด เอางั้นก็หลบหลบวิสัยแป๊บหนึ่ง แล้วก็มายิงมือมันแทนนะครับยิงสามง่ามมันนี่แหละ thank you โอ้ย เกียรติบัตรออกมาทำไมเนี่ยเกียรติบัตรเนี่ย เอ้ยเอ้ย บางครั้งบางทีมันก็เยอะเกินไปนะครับ จิ้ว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  อือหือ มึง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  บ้านมึงผลิต missile ขายไงวะ เก๋หลบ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  เอายิงทิ้งแม่งให้หมดยิงทิ้งแม่งให้หมด มึงหยิบก้อนหินมาทำไม หินงอกหินย้อย ไม่โดนไม่ได้แดก แม่งตายยากยังวะ โอ้โหมึงหยิบมารัวๆสองอันเลยเหรอ มันเริ่มโมโหผมแล้วนะครับผมแบบนี้ เอาหมดปืนผมก็หมดเอาพังพอดี <coughs> ตายเบื่อ โอเค No Prisoner นะครับ ชีวิตนี้ช่างน่าเศร้านิ้วเริ่มหงิกแล้ว ตืดดึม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  เย่ Mission three สตาร์ แหม่ระเบิดตั้งสี่ห้าลูกถึงจะตาย แต่แก่ให้อะไรเฮ้ยวิชี่ใหม่อีกแล้ว วิชี่ใหม่ก็ไม่รอช้านะครับขึ้นแม่งเลย โอ้ย เอ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่ knockback นะฮะ <coughs> วิชี่นี่ไม่ knockback นะครับแต่แก่สองตัวเลย โอ้แม่งเอ้ยวิชี่พังแล้ว มอกด้วยอีกต่างหาก เอาศูนย์แต้มอะไรว่าศูนย์แต้ม ไอ้นี่พังยากจัง เฮ้ยเอ้ย ข้างบนนี้ต้องมีอะไรแน่ๆไม่มีเอ้าสามสาม สามหมื่นแต้มมาจากไหน แกะ thank you Rocket Lancer เยี่ยม เอาทำไมให้โกขึ้นข้างบน Rocket Launcher ไม่มีอะไรเราใช้ Heavy Machine ไปก่อน เออ <laughs> กดผิดปุ่มอะไรวะ ปิ้ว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  แม่งมีอะไรอีกปืนใหญ่ๆนี่ กูว่าแล้วไง โอ้โห นี่นี่ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้นะครับยิงมันโอ้มันยิงเลเซอร์ โอเคพังหมอก โอ้โห เศร้าเลย โอ้โห แม่งข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบน เอ้ย โอ้โห มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย เล่นคราวที่แล้วทำไมไม่มีด่านแบบนี้วะครับ หรือว่ามันแล้วแต่ตัว โอ้โห กูเล่น normal นะเฮ้ย ไม่ได้เล่น very hard อืมอืมเอาไปแดกซะ ไม่โดนอีกว้าว อืม พัง มอก เยี่ยม ไอตัวยิงเลเซอร์นี่ก็ โอเค ไป go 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 อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ ผมงัดเอาอย่างเดียว ไฟ flame shot โอ้โห แล้วอีเกียมึงอะไรเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย ยิงไม่ได้ด้วย เวรกรรมและ ก็วิ่งไปหน้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้อะไร ลงล่างเหรอ เอ้ย ชีวิตช่างบัดซบเสียเหลือเกิน โอ้ย โอ้นี่ กว่าจะลงมาได้ อีพ่อเอ้ย อือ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 อืม เอา แม่งวิ่งไปหน้าอย่างเดียวแล้ว อืม นอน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 น้อย นอนน้อย แล้วเป็นคนที่นอนใหญ่มาก ระเบิดหมดแล้ว หมอก มึงจะยากไปไหนเนี่ย แต่สนุกดีป่ะ ท้าทายดีนะครับผม แต่แก่สองตัวเลยทีเดียว ปืนอะไรว่าปืนทีฟังไม่ทัน นี่ช็อตแม่งเลย ไปทางไหนอ่ะ มันเลือกทางได้ด้วยหรือเปล่า เออเออ มึงยังไม่ตายอีกเลยเนี่ย เออ เอ้ย ติด แม่งเอ้ย อือเย่ได้หุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห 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 ไม่โดน ไม่ได้แดก เอ้ยอ่ะ อ่า โดนแล้ว แขนเดี้ยง โอ้ย ไม่มีแขนแล้ว โดดเถอะงั้น ใครปล่อยหนอนมาวะ อือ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 เอ้ยเอ้ย <coughs> เรามาตายอยู่เว้ยเอ้ยกำ เราจะบุกอาฆาตศึกด้วยสิ่งที่เรามี เราจะบุกอาฆาตศึกด้วยสิ่ง <laughs> กำเลยกู แม่งกี่ continue แล้ววะเนี่ย ตะแก่ลงมาทำไมเอ้ยเอ้ยเอาหมอก <laughs> เกียร์เดี๋ยวผมไปหาน้ำกินแป๊บ
Mission complete. Mission four. Start.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินน้ำก่อน Mission four start แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มา เอาตกลงให้กูลงล่างหรือขึ้นบน ขึ้นบนนี้กว่านะครับเราไม่เชื่อป้าย เอา <laughs> แล้วมีป้ายให้กูลงกลับไปเนี่ยนะ แต่แก่มันวิ่งเร็วจังวะ เอาบึดบึดบึดโอเค เอามีตะแก่อีกตัวหนึ่งอะไรวะ ไม่ได้แดก thank you heavy machine gun เฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว มึงจะบินตามกูไปไหนเนี่ย อืมไหนๆก็ไหนๆละเก็บแม่งให้หมด ไม่แคร์สื่อนะครับลูกปืนกูเยอะ โอ้โหเดี๋ยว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 แคร์แล้ว แกเอาแต่แกแม่งหนีจ้อย ห้าแดกดากนะครับเฮ้ย นี่ โอเค โอ้โหลืมมอง ครับ โอ้เออดีดาเบดมูส อืมอืมอ้าวฮอฮอภาคแรกไม่ค่อยได้เห็น เออโห ลงมายิงมิดซวยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เยี่ยม เอาไม่โดนว้าว อืมเอาแซลมอนแซลมอนแซลมอน เอาโหมันยิงขึ้นฟ้าก็ได้แฮะ โอ้โหแล้วทำไมต้องมีรถถังล่วงลงมาเออมัวแต่พูด ล่วงลงมาจากน้ำตกด้วยวะเนี่ยรถถังเนี่ย กูหลบอยู่เนี่ย ผลไม้เน่าสิบแต้มโอ้โหมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ continue ไปแล้วนะครับ ไม่ได้แดก โอ้ได้แดกกูจ้อย โอ้โหโดดหลบไม่พ้นแฮะ บิ๊กไบค์เนี่ย อย่างกับไปเซเว่นเลยนะครับ งงนะครับท่านผู้ชมงงอย่างกับไปเซเว่นอ้า อย่างกับไปเซเว่นยังไงนะครับ ซี พี แม่ง จะขายหมดเซเว่นจะขายหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ มีข้าวเหนียวหมูปิ้งไปแล้วนะครับล่าสุดรู้สึกว่าจะขายมอเตอร์ไซค์ด้วย พอดีว่าผมโอ้พูดถึงมอเตอร์ไซค์แม่งมาเต็มเลย ผมไปซื้อไส้กรอกนะครับ ตอนคิดเงิน พนักงานแม่งถามผมว่าเวฟไหมคะ โอ้โห ไม่ขายเวฟแล้วนะครับผม ผมก็บอกไม่เอานะครับเพราะผมมีมอไซค์ขี่อยู่แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ พนักงานก็ยังถามผมมาอีกว่าบิ๊กไบค์เพิ่มไหมคะ ผมก็ไม่เอานะครับเพราะผมมี วี โอ ขี่อยู่แล้ว ไร้สาระแล้วครับมุกแป๊ก <laughs> เออ โอ้ตายเลย ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย ปิ้ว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  จะยิงไอ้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 แดงแดง ลำเดียวนะครับผม อ่าหมอก รีบลงมาสิ เยี่ยมนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมยิงลำแดงลำเดียว โอ้ยคู่เก่าเราแต่เฮ้ยวิชีนกกระจอกเมธ เฮ้ยเฮ้ยแม่งโดดไกลดิ เอาหมอก มันจะชม โอ้โหแล้วมึงเกิดโอ้โหกูอดได้นกกระจอกเทศเลย อัดยาวนะครับ super grenade ไอ้แกแล้วมึงล่วงลงไปข้างล่างเนี่ย อีอ้า <laughs> เอาลงมาใหม่ด้วยแต่ผมก็ไม่ได้อยู่ดี เอามามันมาใหม่แฮะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะโอเค อ๋อมันต้องให้เรานะครับเพราะเราต้องกระโดดไกล อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ อ่านั่นไง <laughs> มองอยู่เฉยๆไม่ได้ไม่กอดนี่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  อ่าเอาไปแดกซะ โอเคไปนกกระจอกเทศเพื่อนรัก เขามีแต่เจ้าขุนทองนะครับอันนี้เจ้ากระจอกเทศหมู มาทำไมเอาเอาเฮ้ยเดี๋ยว กำ อืม อนาถสัตว์ Heavy Machine Gun แม่งเลยนะ เอ้ย เมื่อรู้สึกตัวก็สายเกินไปนะครับหมื่นพันที่เธอผ่านชาย ไม่ได้แดกโว้ย จอกเทศเพื่อนรักไปเรา วี เอาไม่หมด รถถัง เมฟ เอาเมฟก็ไม่หมด <laughs> อะไรวะ เฮีย เอาคราวนี้เสือกพ้น ไม่หมดอีก เอาโอ้โหจอกเทศไม่ได้ไปด้วยกันเลย แต่แก นี่ ดับช็อตเอ้ย โอเคปืนนี้แจ่มไปเลย ยิงให้มันหมดก่อนนะครับผม เออโอ้หมอก อะไรวะเนี่ย ปิ้ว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  โอ้โหเฮ้ย นี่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 เอาระเบิดไปกิน หัวแตกแล้วเอาระเบิดแม่งหมด ซิมันจะยิงอะไรอีกไหม เออไม่แบบนี้ไม่ใช่ยิงแล้วอ้า <laughs> โอ้โห ยิงงี้มึงเกรงใจกูไหมเนี่ย เย่หลบได้หลบได้ โหแม่งโดดรัวๆเลยทีนี้ เอาพัง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพังไม่ใช่เลยทำไมผมขยับไม่ได้อ๋อ มันเป่าผมปิวขึ้นมานั่นเอง เอาผ่านด่านแบบงงๆ จิบน้ำวันละนิดจิตแจ่มใส
Mission complete.
ตึกตึกโป๊ะตึก